นี่คือปลาหมึกไข่ มีไข่ทุกตัว ทอดเสร็จเรียบร้อยน่าทานไหมคะ สดสะอาดแน่นอน 100% เพราะว่าเราทำเองค่ะ วิธีทอดปลาหมึกให้สวย เรามีเคล็ดลับง่ายๆ เดี๋ยวแค่เลจะลองฉีกให้ดู ดูสิคะ ไข่แน่นๆทุกตัวเลยค่ะ ค่ะก็แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ นี่คือปลาหมึกไข่ที่แค่เลทำขายทางเพจ เป็นปลาหมึกไข่ตากแห้ง เวลาเราส่งให้ลูกค้าเราก็จะซีลอากาศอย่างดีเลยนะคะ เวลาเราซีลอากาศไปเนี่ยเขาก็จะแข็งๆ แล้วก็ตัวจะลีบๆแบบนี้ หลังจากที่เพื่อนๆคนไหนซื้อไปแล้วได้รับนะคะ วิธีการทอดค่ะ เรามีเทคนิคมีเคล็ดลับง่ายๆ เมื่อเราได้รับแล้วนะคะ ใครที่สั่งไป เดี๋ยวเราจะทำการใช้กรรไกรนะคะ แกะถุงกันก่อนได้เลย ปลาหมึกตัวนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ สั่งที่หน้าเพจแค่เล Channel ได้เลย เข้าไปใน Facebook นะคะ แล้วก็พิมพ์คำค้นหาแค่เล Channel ก็จะขึ้นเพจของแค่เลมา ในเพจแค่เลทำปลาหมึกแห้งขายด้วย มีหลากหลายอย่างนอกจากปลาหมึกไข่ ก็จะมีหมึกกระตอยหมึกเจาะตาหมึกผาหลายอย่างเลยค่ะ ปลาหมึกไข่ตัวหนึ่งนะคะ ก็ยาวประมาณ 1 นิ้วค่ะ เมื่อกี้แค่เลลองเทียบให้ดูนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะเนื่องด้วยเราซีลอากาศไปนะคะ ตัวเขาก็จะทับกันแข็งๆแบบนี้ เราจะต้องค่อยๆแกะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสั่งไปเนี่ยจะสั่งแบบไม่ซีลอากาศก็ได้นะคะ บางคนก็บอกว่าซีลอากาศมาแล้ว มันแข็งมันแกะยาก <laughs> ก็บอกแค่เลได้เลยค่ะ นี่ดูสิคะเพื่อนๆ ไข่ทุกตัวเลยนะคะเนี่ย ตัวสวยๆด้วย ปลาหมึกยังสดอยู่เลยนะคะ ตัวไม่ดำไม่แดง เพราะว่าเราใช้หมึกเรือใดคืนเดียว เรือใดคืนเดียวก็คือเรือที่ออกหาหมึกตอนเย็นๆค่ะ กลับบ้านตอนเช้า ไม่มีปลาหมึกค้างคืนค่ะ หลังจากที่เราแกะปลาหมึกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ใครจะนำไปล้างน้ำก่อนก็ได้ ล้างน้ำเพิ่มความนุ่ม หรือจะไม่ล้างก็ได้ วิธีการทอดเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะ เปิดไฟได้เลยแล้วก็ใส่ปลาหมึกได้เลย ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เทคนิคนี้เราจะรอให้ปลาหมึกกับน้ำมันเนี่ยร้อนไปพร้อมๆกัน เปิดไฟอ่อนๆในการทอด ปลาหมึกแห้งนะสุกง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องทอดนานเนาะ เพราะว่าปลาหมึกเนี่ยโดนไฟโดนความร้อนนิดเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะหลังจากเราทอดนะคะคั่วพลิกกลับด้านไปเรื่อยๆ ตัวปลาหมึกก็เริ่มตึงๆ เพื่อนๆจะสังเกตไหมคะ ปลาหมึกหลังจากที่โดนความร้อนแล้วนี่ค่ะ หนวดเขาจะยังเด้งๆ แล้วก็ดูจากสีลักษณะแบบนี้แสดงว่าปลาหมึกยังสด ไม่เก่าไม่แห้ง ไม่ใช่ของเก็บค้างปี ใครที่ทำกับข้าวเป็นจะสังเกตรู้เลยนะคะสำหรับเมนูปลาหมึกทอดตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทอดเอาไปกินกับส้มตำค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวปลาหมึกก็ตัวสวยนะคะ สีสวย เคล็ดลับการทอดปลาหมึกให้ตัวสวยสีสวยเนี่ยไม่ยากค่ะ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงแล้วก็ทอดตามในคลิปวิดีโอ ก็จะได้หมึกออกมาแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นหมึกไข่หมึกที่เราซื้อทั่วไปได้เลยนะคะ ตอนที่อยู่ในถุงซีลอากาศเนี่ยตัวเขาก็จะแบนๆตัวเขาจะก็จะลีบๆเนาะแต่พอทอดแล้วนะคะหมึกไข่ตัวเขาก็จะพองๆ เดี๋ยวแค่เลจะลองแกะไข่ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไข่เต็มท้องเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากกินปลาหมึกไข่นะคะแล้วก็มีปลาหมึกอีกหลายหลายอย่างให้เพื่อนๆได้เลือกเลยค่ะ แอดไปที่เพจแค่เล Channel ได้เลยค่ะ